ในอนาคตประเทศไทยเองก็คงมีความไม่แน่นอนที่จะเกิดขึ้นค่อนข้างมากทั้งจากปัจจัยภายนอก แล้วก็ตัวปัจจัยภายในเอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความเหลื่อมล้ำเรื่องการเข้าถึงบริการต่างๆ สภาพัฒน์ต้องปรับการทำงาน เพื่อที่จะให้ประชาชนเชื่อมั่น รับฟังคนรุ่นใหม่เป็นกลุ่มสำคัญที่จะเข้ามาช่วยในพัฒนาประเทศนำความเห็นของเข้ามาประกอบในการทำงาน เพื่อกำหนดนโยบายสาธารณะในอนาคต สวัสดีครับผมดนุชา พิชยนันท์เลขาธิการสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ วันนี้ก็เป็นโอกาสดีนะที่ได้มาพูดคุยกันเกี่ยวกับทิศทางการทำงานในอนาคต การจัดองค์กรในอนาคตเนี่ยคงจะต้องเป็น Matrix Organization มากขึ้น ดึงทีมงานในกองต่างๆ เข้ามารวมกันเป็นหนึ่งทีมเพื่อมีภารกิจเฉพาะเอาเจ้าหน้าที่ที่เป็นยังบลัดเข้ามาทำงานในส่วนนี้ให้มากขึ้น เพื่อที่จะเปิดโลกทัศน์ของเขาสามารถที่จะ response กับปัญหาต่างๆ หรือว่า demand ที่เกิดขึ้นจากฝั่งนโยบายแล้วก็ประชาชน แล้วก็มอนิเตอร์แนวโน้มปัญหาที่จะส่งผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนก็วิเคราะห์ออกมาเป็นนโยบายเพื่อนำเสนอคณะรัฐมนตรี อีกส่วนหนึ่งก็คือตัวองค์กรเองต้องมีการทำงานที่รวดเร็วถูกต้องเพื่อที่จะกำหนดนโยบายที่ ตรงกับปัญหาที่เกิดขึ้น ต้องมีความน่าเชื่อถือ แล้วก็ต้องมีความรับผิดชอบต่อสังคม แล้วก็เป็น learning organization ที่มีการเรียนรู้และทำงานเป็นทีม เพื่อที่จะทำงานที่เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพ การทำงานกับองค์กรอื่นเนี่ยก็เป็นเรื่องสำคัญ โดยเฉพาะภาคเอกชน เพราะว่าคนไร้ประเทศจริงๆ ก็คือภาคเอกชน ในอนาคตเนี่ยเราต้องเรียนรู้ว่าภาคธุรกิจเอกชนเนี่ยมีความต้องการอะไรบ้าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแรงงาน โลกธุรกิจในอนาคตเนี่ยมันปรับตัวไปยังไง กฎระเบียบที่เรามีอยู่เนี่ยควรจะต้องมีการเปลี่ยนแปลง ให้สอดรับกับ environment ของการทำธุรกิจที่เปลี่ยนแปลงไปยังไง เพราะฉะนั้นการทำงานกันระหว่างภาครัฐ ภาควิชาการ และก็ภาคเอกชนต้องสอดประสานกันได้ ตัวสถาบันนโยบายสาธารณะที่ทางสภาพัฒน์ตั้งขึ้นมาในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็จะเป็นกลไกสำคัญที่จะช่วยในการวิจัยพัฒนานโยบายสาธารณะให้มันสอดรับกับโลกที่เปลี่ยนแปลงไป ในช่วงที่ผ่านมาในช่วงที่ผมเป็นประธานสถาบัน เราก็มีการทำงานวิจัยทั้งในเรื่องของภัยพิบัติเรื่องของความสุข แล้วก็ปัจจัยต่างๆ ที่ต้องทำให้เกิดการพัฒนาในช่วงของแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ 13 ซึ่งอันนี้ก็กำลังเริ่มมีการดำเนินการ นอกจากจะทำงานในเชิงการวิจัยนโยบายสาธารณะคงจะต้องทำงานกับองค์กรที่เป็นลักษณะ Think Tank ในภาคส่วนอื่นๆด้วย ไม่ว่าจะเป็นทาง TDRI สถาบันป๋วย ในลักษณะที่เป็นเครือข่ายระหว่างกันเพื่อแลกเปลี่ยน มุมมอง หรือว่าการวิจัยร่วมกันในอนาคต สร้างความร่วมมือกับองค์กรระหว่างประเทศ อย่างองค์กร UNDP หรือว่า World Bank เพื่อช่วยให้เรามีมุมมองมีข้อมูลที่มากขึ้น การสื่อสารตัวนโยบายสาธารณะให้ประชาชนทั่วไปนะครับ โดยเฉพาะคนรุ่นใหม่ได้เข้าใจเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ มันอาจจะออกมาในรูปของอินโฟกราฟิกเวิร์กช็อปง่ายๆ ผ่าน Zoom ผ่านแอปพลิเคชันสามารถที่ทำให้คนทั่วไปเนี่ยเขา access เพื่อมาฟังเรื่องพวกนี้ได้ ให้คนเข้าใจได้ง่าย ว่าทำไมเราถึงต้องมีนโยบายนี้ จะช่วยให้เกิดประโยชน์อะไรกับเขา เพราะจริงๆ เรื่องนโยบายสาธารณะเป็นเรื่องใกล้ตัวของทุกคนประเทศไทยยังมีปัญหาอีกหลายเรื่องที่จะต้องแก้ไขทุกภาคส่วนจะต้องเดินไปด้วยกัน ในฐานะที่ผมเองเนี่ยเป็นคนไทยคนหนึ่งขอเชิญร่วมกันส่งเสียงเข้ามาช่วยกันนำพาประเทศก้าวไปข้างหน้าได้ต่อไปในอนาคตอย่างยั่งยืนมั่นคง